สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ ยังเป็นผลพวงความว้าวุ่นจากสื่อ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ชัยพลพูดถึงสิ่งที่สื่อ รื้อฟื้นพูดถึงเรื่องคดีที่ผ่านมา ชัยพลออกอาการว้าวุ่นค่ะ ตอบโต้ขนาดหนัก
ในเนื้อข่าวเนี่ย พระท่านบอกท่าน พูดกับลุงที่โต๊ะหินอ่อนนะมีคำว่าโต๊ะหินอ่อนนะที่ก็ตัดเอาเนื้อข่าวออกมานะเป็นคำพูดของพระนะครับพระบุญมานะครับ พระอาจารย์บุญมา ก็บอกว่าเขาคุยกับลุงนะครับที่โต๊ะหินอ่อนนะที่โต๊ะหินอ่อนนั้นนะครับ พระอาจารย์บุญมานะครับท่านไปนั่ง แต่พระครูบารัตน์เข้าไปกราบลานะครับ ลุงไม่ได้ไปนั่งคุยกับพระอาจารย์ที่โต๊ะหินอ่อนนะครับอาจารย์ก็พูดผิดอีกแล้วนะครับพูดผิดอีกแล้วนะครับ ซึ่งมันไม่มีใครจำได้หรอกนะครับซึ่งไม่มีใครจำได้หรอกนะวันนั้นลุงยืนคุยกับพระอาจารย์นะ ลุงลงไปที่ครัวนะครับครัวของวัด ลุงก็ไปเจอป้าดอนนะป้าทองนะครับ เจอสองคนนะครับที่อยู่ครัวนะครับที่ครัวกลางของวัด ลุงก็ไปนมัสการนะครับยกมือกราบนมัสการพระอาจารย์บุญมานะก็ชวนท่านไปส่งครูบารัตน์ด้วยกันที่อำเภอหนองสูง และท่านก็บอกกับลุงว่า ไม่ได้ไปหรอกนะเพราะว่าท่านจะต้องซ่อมสายไฟที่มันขาด นะที่ไม้ยางนาหักทับนะ ลุงก็สอบถามว่ามีใครมาช่วยบ้าง อาจารย์ก็บอก มีเหล็กนะครับ มีช่างเหล็กมาช่วยคนเดียวนะครับ ก็พูดคุยกันอยู่แค่นั้นนะครับลุงก็บอกถ้าลุงไม่ได้ไปส่งพระนะครับ ลุงจะมาช่วยนะครับอีกแรงหนึ่งนะครับก็พูดคุยแค่นั้นนะครับ แต่ในเนื้อข่าวนะครับพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์นั่งคุยกับลุงที่โต๊ะหินอ่อนนะครับ ซึ่งลุงไม่ได้ไปนั่งคุยนะครับ นะ ลุงพูดยืนคุยกับพระอาจารย์เสร็จนะครับ นะลุงก็เอากระสอบข้าวสารนะครับ ที่ป้าดอนแบ่งให้นะครับไปขึ้นรถยนต์นะครับขึ้นรถกระบะลุงนะมีแค่นั้นนะครับ ลุงเล่ากี่ครั้งมันก็อยู่อย่างนี้ตลอดนะครับไม่เคยบิดพลิ้วไปอย่างอื่นนะครับเล่ากี่ครั้งกี่ครั้งก็อย่างนี้นะครับ
ตอนนี้คำอุทานของชัยพลเปลี่ยนไปแล้วนะคะ แต่ก่อนคำอุทานของเขาคือ ความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งก็ได้ แต่มางวดนี้พอมาเล่าเรื่องของพระอาจารย์บุญมา ยืนยันว่าตัวเองพูดกี่ครั้งเหมือนกันทุกครั้ง เล่าแบบเดียวกันทุกครั้ง ไม่เคยบิดเบือน ไม่เคยบิดพริ้ว แปลกนะคะ ความจริงของเขาแต่ละครั้งมันช่างต่างกันจริงๆค่ะ
ก็ยังน้องน้ำตาลเปรี้ยวเนี่ยบอกว่าอันนี้พูดตามไลฟ์สดของน้องน้ำตาลนะน้ำตาลเปรี้ยวบอกพระ อาจจะไม่ชอบลุงหรือเปล่า คือพระอาจารย์บุญมาเนี่ยท่านจะเป็นพระที่หวงของในวัดมากนะครับ โอ้ถ้าใครอยู่กกอกจะรู้นะครับว่าท่านเป็นยังไงนะ ลุงไม่ขอก้าวล่วงตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าลุงไปพูดจาข่มขู่นะครับนะก็ซึ่งพระท่านก็เป็นพยานนะครับฝ่ายโจทก์นะแต่ท่านก็เบิกความเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ
เป็นเพราะสื่อมีการเล่าเรื่องย้อนรอยว่าคดีนี้เกิดอะไรยังไงใครเป็นพยานใครพูดอะไรใครเห็นอะไร ชัยพลเกิดอาการว้าวุ่นต้องออกมานั่งแก้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพ่อแบมมานี่ถึงพระอาจารย์บุญมา ถ้าเราสังเกตให้ดีนะคะมีพระ ถูกเรียกเป็นพยานสองรูปในคดีนี้ค่ะพระอาจารย์สุรัตน์กับพระอาจารย์บุญมาปรากฏว่าพระอาจารย์สุรัตน์ น่าจะให้การเบิกความแล้วเป็นประโยชน์กับทางจำเลยหมายถึงว่าไม่ทำร้ายจำเลยจำเลยก็เลยอยากจะถวายปัจจัยบอกว่าตัวเองเป็นสายบุญตัวเองเป็นคนที่ปกติชอบทำบุญอยู่แล้วอยากจะถวายปัจจัยพระอาจารย์สุรัตน์แต่ปรากฏว่าไม่ได้คิดจะถวายปัจจัยพระอาจารย์บุญมาก็เป็นพระเหมือนกันทำไมไม่อยากทำบุญกับพระอาจารย์บุญมาล่ะหรือพระอาจารย์บุญมาเบิกความแล้วทำให้ตัวเอง พลอยซวยหรือเปล่า ชัยพลก็พยายามพูดว่าพระอาจารย์บุญมาเนี่ยเล่าผิดไม่ได้คุยกัน บน ม้าหินตอนนั้นบนม้าหินนะพระอาจารย์สุรัตน์ไปกราบลาพระอาจารย์บุญมาแต่ตัวเองที่คุยกับพระอาจารย์บุญมาเนี่ยคุยกันในโรงครัวซึ่งจริงๆอันเนี้ยเขาไม่ได้ไปสัมภาษณ์พระอาจารย์บุญมาใหม่นะคะ มันเป็นข่าวเก่าเขาเอาข่าวเก่ามารีรันว่าเอาตัดช่วงนี้มาว่าพระอาจารย์บุญมาพูดอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งจริงๆความสำคัญว่าคุยตรงไหนรายละเอียดตรงนี้แต่พระอาจารย์บุญมาเนี่ยพูดทุกครั้งนะคะไม่ว่าใครจะสัมภาษณ์อะไรยังไงแล้วก็ยังเบิกความในศาลว่าไอ้พวยบอกว่ารู้ว่าหลานหาย ก่อนที่จะมาถึงวัด ไอ้พวยพูดอย่างนี้จริง ชัยพลก็มาเล่าว่าตัวเองไม่ได้พูดนะตัวเองพูดนั่นนี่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 ไป จากนั้นเนี่ยนะคะ ก็มีการต้องเรียกว่าให้ร้ายนะคะพระอาจารย์บุญมาในทำนองชื่อว่าอ้างเอาคลิปของนางน้ำตาลเปรี้ยวซึ่งนางน้ำตาลเปรี้ยวเป็นคนบ้านกกอกหรืออะไรยังไงคือออกมาพูดทำนองว่าใครก็ตามทีที่เบิกความ แล้วไม่เป็นประโยชน์กับไอ้พวยนั่นคือคนที่ไม่ชอบหน้าไอ้พวย ตำรวจไม่ชอบหน้าเลยกลั่นแกล้งพระอาจารย์บุญมาไม่ชอบหน้าเลยกลั่นแกล้งไอ้พวยเลยมาชี้เห็นเหมือนกับว่าจะต่อตรงนี้ว่าพระอาจารย์บุญมาไม่ชอบหน้าไอ้พวยเพราะว่าพระอาจารย์บุญมาเป็นคน เป็นพระที่งกหวงของเห็นไหมคะไอ้พวยบอกว่า ทุกคนรู้กันดีว่าเป็นคนหวงของมาก แม่ครัวที่วัดเนี่ยเอาข้าวสารให้ไอ้พวย พระอาจารย์บุญมาคงไม่พอใจตรงนี้เพราะเป็นคนหวงของก็เลยใส่ความใส่ใครอย่างนั้นหรือเปล่า มีความพยายามจะพูดให้คนเข้าใจว่าหวงข้าวสาร ที่แม่ครัวที่วัดเอาข้าวสารวัดให้ไอ้พวยไปพระอาจารย์บุญมาเลยไม่พอใจ ซึ่ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ไอ้พวยพูดจาลบหลู่ดูหมิ่น พระในวัดกกอก พระอาจารย์สมบัติก็โดนมาแล้วพระอาจารย์บุญมาก็โดนเหมือนกัน ไอ้พวยถึงมีอะไรไม่ไปทำที่วัดกกอกเพราะอะไร เพราะรู้ว่า ตัวเองทำบาปทำกรรมอะไรกับ วัดกกอกกับพระที่นั่นเอาไว้ พระอาจารย์บุญมากับพระอาจารย์สมบัติเป็นพระที่คนชาวกกอกเนี่ยให้ความเคารพนับถือมากนะคะ เป็นพระรูปสำคัญทีเดียวในหมู่บ้านนั้น แต่ไอ้พวยเนี่ยเดี๋ยวก็เอาพระอาจารย์สมบัติออกมาพูดว่าพระไม่ให้เงินพระอาจารย์สมบัติไปทำเทพื้นปูนเองเพราะรู้อยู่ดีว่านิสัยพระอาจารย์สมบัติเป็นยังไงเดี๋ยวก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นหมด มาพระอาจารย์สมบัติมาถึงพระอาจารย์บุญมานี่ก็เอาอีกแล้วใครๆก็รู้ว่าพระอาจารย์บุญมาเนี่ยเป็นพวกขี้งกหวงของวัดชาวกกอกรู้ดี ดูว่านี่มันขนาดมันพูดถึงพระถึงเจ้ามันยังพูดอย่างนี้ยังว่านะคะเปรียบตัวเองเป็นพระพุทธเจ้า แล้วเรียกพระอาจารย์พลว่าพระส้นตีน เราก็นึกดูแล้วกันว่าคนจิตใจหยาบแบบนี้ จะกระทำผิด ตามฟ้องได้หรือไม่ ตอนนี้ว้าวุ่นมากนะคะพยายามจะออกมาแก้ตัวทุกคำทั้งที่คดีมันจบแล้ว ทุกคนได้เบิกความไปหมดแล้วทำไมต้องออกมาแก้ตัวออกมาแก้ข่าวอยู่ตลอดเวลา ว้าวุ่นขนาดนี้เพราะอะไร ไม่มั่นใจในฝีมือของทนายใช่ไหมไม่มั่นใจว่าจะยกฟ้องใช่ไหม ตอบได้ไหมว่าว้าวุ่นทำไม ตอนแรกตื่นเต้นดีใจจะได้ไปออกข่าวได้ลงทีวีอีกได้โปรโมทจิตคุณหูตอนนี้ว้าวุ่นกันหนักโวยวายใหญ่เลยว่าสื่อไม่เป็นธรรมสื่อไม่เป็นกลางแปลกมากค่ะ แล้วดิฉันคิดว่าไออาการว้าวุ่นของสองผัวเมียเนี่ยจะต้องมีมากขึ้นมากขึ้น เพราะ สื่อที่เขากลับมาพูดถึงคดีนี้เขาจะต้องปูทางเล่าเรื่องเดิม มาเรื่อยๆจนถึงวันพิพากษานี่แหละค่ะ จะต้องมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ทำให้พวกมัน ว้าวุ่นแล้วก็ ไม่พอใจหาว่าสื่อไม่เป็นธรรม